ดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการเงินการงานความรักของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับสำหรับเรื่องการการเงินของเรื่องที่คนเข้ามาผ่านมาชมที่นี่การเงินเป็นยังไงการเงินช่วงเนี้ย เหมือนจะมีคนน่ะ อืมเหมือนจะแบบว่ามีคนน่ะ อยากจะรู้เรื่องการเงินของเรานะว่าการเงินของเราเป็นยังไงบ้างอาจจะมีคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องการเงินของเราเป็นยังไงบ้างการเงินช่วงนี้ถ้าเราคิดทำอะไรนะครับขอให้เอ่อเหมือนกับว่าเราต้องคิดวิเคราะห์ จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะอืมจับจ่ายใช้สอยในที่อย่างจริงจำเป็นจริงๆนะครับอืมเหมือนแต่ต้นเนี้ยมันมีเรื่องการเงินอาจจะมีอุปสรรคหน่อยแต่เดี๋ยวมันจะข้ามผ่านไปได้นะต้องใช้ความอดทนนะครับกับเรื่องการเงินช่วงนี้นะอืมถ้าเป็นเรื่องการงานการงานช่วงเนี้ย อยากให้เราเปิดใจ อยากให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆมั่งนะครับอยากให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆบางทีอะเราอาจจะไม่ได้เปิดรับความคิดของคนรอบข้างกับเรื่องการงานจนเนี้ยอืมถ้าอยากอยากให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเดี๋ยวจะมันมันจะมีการมันจะมีมันจะมีข่าวดีเรื่องการงานอาจได้รับความสุขในเรื่องการงานนะครับอืมการงานจะมีความสุขจะสะดวกราบรื่นนะจ๊ะส่วนเรื่องความรักอืมความรักอะ ถ้ามองว่าความรักช่วงเนี้ยความรักของคนที่ผ่านมาคมเข้ามาชมคลิปเนี้ยอืมความรักอะบางสิ่งบางอย่างอะเราต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ที่เขาบอกที่เขาแนะที่เขาแนะนำเรานะครับ เออแนะนำผู้ใหญ่ที่แนะนำนะความรักอะอาจจะมีการได้มีความสุขถึงขั้นได้แต่งงานนะครับถึงขั้นได้แต่งงานนะเออจะมีความสุขแต่ก็ความรักที่มีความสุขครั้งนี้ก็อย่ามีความสุขจนลืมตัวจนเกินไปนักอืมอย่าลืมอย่ามีความสุขจนลืมตัวเลยลืมตัวตอนมีความสุขมากลืมตัวเลยคนรอบข้างก็อย่ามองเราเสียกิริยาได้นะจ๊ะอืมขอให้ท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้ ทุกท่านนะครับขอให้สมหวังรับพลังงานดีๆกลับไปนะครับวันนี้เปิดให้ คิดแรนดอมกับไพ่ยูนิเวิร์สนะจ๊ะ ขอให้ท่านได้รับความสุข ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ